สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่ Bts พระโขนงประตู 4 นะครับ นี่ <laughs> นั่งรถไฟฟ้ามาแต่ว่าไม่รู้จะลงไปเดินดูอะไรดีนะทุกคน จริงๆมันก็มีร้านกาแฟร้านอะไรเงี้ยนะแต่ว่าก็ไม่ได้อยากกินเยอะเนาะ คือถ้าแบบว่าไปนั่งแต่ร้านกาแฟก็โอ้โห คือทั้งงบในการเข้าไปร้านกาแฟแก้วหนึ่งก็ประมาณ100 กว่าบาทนะ แล้วก็ถ้าไปกินหลายๆร้านก็ไม่ไหว นอนไม่หลับ เอ๊ะ พามาดูด้านนี้ ด้านนี้ก็มี โอ้ด้านนี้โอ้ยด้านนี้มีร้านกาแฟเนี่ยมีอินทนิน ด้านใน แล้วก็ตรงนี้เล็กๆอยู่ตรงนี้ เอ๊ะเดี๋ยวเราจะ เดินดูตรงไหนดีทุกคน ไปเดินดูฝั่งทางซ้ายก่อนไหมแล้วก็มาทางขวาหรือว่าไปทางขวาก่อนไปทางขวาก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยแบบเดินย้อนกลับมาเดี๋ยวไปดูด้านนี้รู้สึกว่าจะมีแบบว่าเป็นตึกคล้ายๆแบบเป็นตึกของกินอะไรแถวนี้ด้วย ไปลงไปด้านล่างดีกว่า ตอนนี้ซันก็ลงมาด้านล่างแล้วนะครับตรงทางขึ้น Bts พระโขนงนะครับตอนนี้เราอยู่ประตู 4 นะทุกคนเนี่ยฝั่งด้านนั้นก็จะด้านนู้นจะไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะด้านนู้นก็จะมีแบบว่าเป็นร้านกาแฟบ้างนะมีคาเฟ่นิดนึงมีร้านข้าวนะมีอินทนินร้านยาอะไรเงี้ยนะครับก็ประมาณนี้แล้วก็หมดละเนี่ยเราก็เลยแบบว่าลองมาเดินดูฝั่งนี้เอาลองเดินดูก่อน เดี๋ยวลองเดินย้อนกลับไปดูทางนี้สิอ๋อนี่เขามีแบบว่า อยู่ชั้น 2ก็มี อ๋อร้านนี้ไงอยู่ชั้น 2ร้านแบบกาแฟที่มีตู้ปลา ไปดูไหม เฮ้ยนี่ร้านอาหารญี่ปุ่นเหรอ โอ้ น่ากินเหมือนกันเนาะ ไหนดูซิโปรโมชั่น300 บาท อ๋ออันนี้ก็คาเฟ่นกแก้ว ร้านอาหาร อ๋ออันนี้เป็นร้านข้าวนี่ ข้าวไก่ทอดเฮ้ยหรือว่ามากินข้าวร้านนี้ดี อ๋อเดินมาประตูฝั่งด้านนี้ หมดแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรแล้ว อ๋อด้านนู้นประตูฝั่งตรงข้ามเราอ่ะมันจะเป็น ประตูฝั่งตรงข้ามจะเป็นอันนี้ แม็กแวลู นั่น มีแม็กแวลู อะไรประมาณนี้ทุกคน อ๋อด้านนู้นมีอะไรอีก แม็กแวลูมีร้านตัดผม ส่วนมากเขาจะเป็นแบบ ร้านขายของกินและอะไรเล็กน้อยนะ ตรงนี้สุขุมวิท 46 เนี่ยด้านในมีคาเฟ่ร้านหนึ่งตรงโน้น เป็นคาเฟ่แบบ เล็กๆ แล้วก็ เงียบๆ แต่ว่าไปกินมาแล้ว อันนี้รถเมล์เดี๋ยวเราพามาดูตรงนี้ สุขุมวิท 46 นี่เขาไปไหนกันนะ พระโขนง อ๋อท่าเรือคลองตัน พระโขนง ท่าเรือคลองตัน Bts พระโขนง ท่าเรือคลองตันอ๋อเป็นท่าเรือคลองตันนะฮะ แล้วก็มีวินมอเตอร์ไซค์อันนี้คือเดี๋ยวเราเดินไปด้านในดีกว่า เดินไปด้านนู้น เผื่อแบบไปหาของกินก่อน <laughs> เผื่อมีอะไรน่ากิน ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้กินข้าวนะตอนนี้เวลากี่โมงอะบ่าย 3พามาเดินเล่นๆนะ ลองเดินไปดูด้านนู้นรู้สึกด้านนู้นก็จะมีร้านอะไรเยอะแยะอยู่นะ นี่แถวนี้คือ ไม่มีสายไฟแล้วนะครับ ไม่มีสายไฟรกแล้วแล้วก็ไม่มีสายไฟสายสื่อสารส่วนมากสายไฟจะไม่ค่อยเยอะที่เราเห็นในกรุงเทพส่วนมากจะเป็นสายสื่อสาร พวกสายสื่อสารอินเทอร์เน็ตสายอะไรอย่างเงี้ยมันจะเยอะหน่อยนะเป็นสายเล็กๆอ่ะ สายไฟเขานิดเดียวแต่ว่าตอนนี้ก็คือรื้อออกไปหมดแล้ว นี่ร้านอควาเรียมอยู่ด้านบน แต่ก็ไม่ได้อยากไป นั่งอควาเรียม <laughs> เฮ้ยด้านบนแบบหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วนั่น ประมาณนี้อันนี้เป็น Starbucks นะครับ ยังมี Starbucks อยู่ด้านในนี่มีท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต อ๋อกาแฟร้านเล็กๆอันนี้ก็น่ารักอยู่นะ เนี่ย อ๋อแต่ว่าก็ <laughs> อ๋อเนี่ย ร้านข้าวอันนี้เป็นร้าน ท็อป เบอร์เกอร์ โอ้ทุกคนด้านในรู้สึกว่าจะเป็นแบบ ร้านขายของญี่ปุ่นนะเป็นแบบผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆของญี่ปุ่นเยอะแยะนู่นไงเติมเต็มอยู่ด้านบนนู่น อ๋อไปเดี๋ยวลองเดิน อ๋อท็อป อันนี้ก็เป็นร้านอาหารหมดแล้วอ่ะ มีแค่นี้แหละ นี่ อันนี้ก็หมดแล้ว โรงแรม เดี๋ยวไป ลองขึ้นชั้น2ดู โอ้ตอนนี้เราขึ้นมาชั้นบน อ๋ออันนี้เป็นสตูดิโอ อ๋อนี่ไงเป็นแบบว่าร้านกาแฟ อ๋อนี่อันนี้เป็นร้านกาแฟ นี่ไงร้านกาแฟร้านเติมเต็ม อันนี้เป็นแบบว่าร้านอาหารนะครับน่ารักดี บรรยากาศ โอ้ตรงนี้ก็คืออยู่ติดกับรถไฟฟ้าเลยเนี่ยร้านเขาอยู่ด้านในนะ open แต่ว่า ก็จะเป็น feel แบบ คือร้านเนี้ยเขาจะเป็น feel แบบว่า เป็นอควาเรียมแล้วก็เหมือนแบบมีตู้ปลาอยู่ข้างใน เฮ้ย เฮ้ยอันนี้เป็นแบบปิ้งย่าง ปิ้งย่างโอ้โหเริ่มต้นที่489 บาท939 1,499 2499มี 1,700ก็มี <laughs> กินอะไรดี อ่ะเดี๋ยวลงไปด้านล่างเดี๋ยวไปกินร้านข้าวร้านเขียงเลย ทุกคนตอนนี้ที่แรกว่าจะกินข้าวร้านนั้น สรุปคือเขาปิดนะครับ เอาเดี๋ยวเราเดินไปเดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นดีกว่าไปเดินดูฝั่งนู้น ไม่เข้าใจว่าทำไม <laughs> เนี่ยก็คืออยู่ข้างหน้าตรงนู้นใช่ไหมมันเป็นบันไดธรรมดาตรงนี้แล้วก็เดินมาอีกไกลพอสมควรแล้วคิดว่าเอ้ยตรงนี้มันน่าจะเป็นบันไดเลื่อนบันไดธรรมดาจ้า เหมือนแถวนี้ไม่มีบันไดเลื่อนเลยนะสถานีนี้แบบว่าใช้บันไดเดินขึ้นเดินลงหมดเลยเนาะ นี่ดูดิ ตอนนี้เราลงมาอีกฝั่งนะครับ พระโขนงเฮ้ยมีสาย 71X ด้วยเหรอ นี่มีแม็กแวลูนะครับ เฮ้ยมีร้านกาแฟด้านในด้วยอ่ะ แม็กแวลู เดี๋ยวขอแบบเดินดูฝั่งนี้ ร้านนวดร้านตัดผมอะไรเงี้ยนะ เขาเป็นร้านสปา แต่มันจะเป็นร้านนวดร้านสปาหมดเลยแถวเนี้ย โอ้ อ๋อข้างหน้านี้โรงแรม อ๋อตอนนี้มีคาเฟ่ ชื่อว่า M Cafe อ๋อมีแบบอาหารและเครื่องดื่ม ไว้นี่ไงด้านในมีข้าว มีร้านข้าวนะทุกคน แล้วก็อะไรอีกอ่ะ อ๋อนี่เป็นกาแฟ อ๋ออันนี้เขาน่าจะมาขายตอนค่ำแน่เลย น่าจะประมาณนี้เลยทุกคนเพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวซันจะเดินไปนู่นนี่อ๋อด้านนี้ก็นี่ไง หมดแล้วอันนี้คือบริเวณรอบๆสถานีนะครับอยู่ใกล้ๆสถานีก็จะมีประมาณนี้ถ้าใครบอกว่า จะมาแถวนี้ก็เนี่ย มีของกินประมาณนี้แหละแต่ว่าจริงๆอ่ะถ้าเราเดินไปเรื่อยๆตรงนู้นมันก็จะมีเป็น อันนี้นะ เป็นตลาดนะครับ สุขุมวิท69เนี่ยเดี๋ยวจะเดินไปตลาดนะครับ เดินยาวๆไปนะ <laughs> นี่ตอนนี้ก็คือเดินจาก BTS พระโขนงนะครับเดินยาวๆมาทางด้านนี้นะฮะ มีสุขุมวิท 69/1 มันจะไม่มี แถวนี้ เป็นตึกอะไรต่างๆซะส่วนใหญ่ของกินก็จะอยู่รอบๆบริเวณรถไฟฟ้านะครับ หลังจากนั้นก็จะไม่ค่อยมีอะไรแล้ว ที่ลองเดินมา นี่เป็นร้านเนื้อตุ๋นชำโต มีร้านน้ำ คาเฟ่เล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเดินถึงตรงนี้ละ ถนนสุขุมวิท 71โอ้ด้านใน มีอะไรขายอีกไหม <laughs> ไม่มีแล้ว หมดประมาณนี้ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดพระโขนงนะครับอันนี้ป้ายรถเมล์นะฮะป้ายรถเมล์ก็จะมีสายเหล่านี้เนี่ยที่ผ่านมานะครับ อยู่ไม่ไกลจากBTS พระโขนงนะครับ นี่นะครับเป็นบริเวณ ทางเข้าเนี่ยเขาจะมีแบบว่าร้านค้าแบบเยอะแยะมากมายเลยทุกคนมีกล้วยขายด้วยราคาถูก <laughs> โอ้ กล้วยกล้วยกล้วย เดี๋ยวเราลองเดินเล่นนะนี่มีแบบร้านกล้วย ทางด้านนี้ก็จะมีมะฝรั่งโลละ40มะยงชงมะยงชิดอะไรเงี้ยนะฮะ โอ้ กิน แต่ตอนนี้คือมันแบบบ่ายสามไงอาจ จะแบบไม่ได้ ยังไม่มีของกินเยอะเท่าไหร่ ตลาดนี่ ผลไม้ เดี๋ยวขอแบบพาเดินชมเดินไปข้างในก่อนดีกว่าเนาะ แล้วค่อยเดินอ้อมมา มีผลไม้จานละ20ก็มีทุกคน อ๋ออันนี้จานละ20 บาท ไปพาไปเดินดู จานละ20 20นี่อันนี้40โอ้มะพร้าวเอาลูกละ40 45นี่กล้วย อ๋อ นี่ ผลไม้ทั้งนั้นเลยเยอะแยะมากมาย นี่กองละ35แตงโมลูกละ80เดี๋ยวลองเดินดูด้านในว่าเป็นอย่างไรเป็นแบบบรรยากาศตลาดแบบเก่าๆตลาดโบราณอะไรเงี้ยเนาะ มันมีแบบเสื้อผ้าด้วย อันนี้30เราต้องไปทางนู้นโอ้ทางนู้นก็มีเดี๋ยวลองเดินเดี๋ยวลองเดินวนดูก่อนเนาะ ว่ายังไงบ้าง นี่เสื้อผ้า คือตลาดอันนี้คือตลาดพระโขนงนะฮะ เสื้อผ้าแบบเยอะแยะมากมายหลายอย่าง เดี๋ยวลองเดินดูทางนี้ดีกว่า มันซอกซอยมันเป็นซอกเป็นซอยเนาะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเนี่ย เนี่ย อ๋อนี่มีเสื้อผ้าขาย เขาจะมีแบบเป็นโซน ร้านคาเฟ่ลับอะไรในนี้ไหม ไม่มีหรอกมั้งคาเฟ่ลับ ไปเดิน อ๋อนี่ไง ฝั่งด้านนี้ มีขายแบบพืชผัก หลายอย่างหลายอย่าง อุ้ย แหมมีแบบผักขายเยอะมาก ด้านในด้านซอยในซอย เดี๋ยวขอลองเดินดูไปก่อน แล้วก็ค่อยเดินย้อนกลับมา อ๋อนี่เป็นร้านตัดผมหมดเลย ร้านตัดผมร้านตัดผม ร้านอาหาร อ๋อร้านข้าวนะครับ เดี๋ยวลอง เดินไปแบบตรงนู้น ว่าเขามีอะไร หาของกินกัน อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเซเซ อ๋อนี่เขาเข้ามาตรงนี้ได้ มันเข้ามาแบบระหว่างทางได้นะเนี่ย อุ้ยต้องเดินไปนู้นเลยเหรอ อ๋อ ลองเดินกัน ลองเดินแบบนู้นนู้นยาวไปตรงนู้น เดินไปท่องเที่ยว หมดแล้ว ไม่น่ามีอะไรแล้วล่ะเฮ้ยน้องหมา ไปเดี๋ยวเราลองเดินไปทางนี้ดูนะฮะ คืออุ้ยด้านในก็เหมือนจะมีอะไรนะ <laughs> เดินกันเหมือนในนี้ เหมือนแบบเป็นตลาดต่างชาติหรอ ใช่ไหม เพราะว่า เราเห็นพ่อค้าแม่ค้าเขาพูดภาษาต่างประเทศกันอะ เขาไม่ได้พูดภาษาไทยอะ แล้ว แปลกแปลก เหมือนเป็นแบบ เหมือนเป็น ประเทศเพื่อนบ้านด้วยแล้วก็เหมือนเป็นแบบ อาหรับอาหรับด้วยอ่ะ อ๋อเนี่ยมันมีแต่ภาษา เพื่อนบ้านทางนั้นเลยอ่ะ <laughs> จะไปกินข้าวก็ไม่รู้ว่าจะกินยังไง <laughs> ภาษาอ่านภาษาไม่ออกว่ามีเมนูอะไรบ้าง แล้วเขามีขายอันนั้นด้วยอ่ะที่เราไปกินที่กาญจนบุรีอ่ะเป็นอาหาร ที่มันเป็นไม้ เสียบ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 แล้วก็ต้มต้มแล้วก็ หยิบกินทีละไม้แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มอ่ะ เดี๋ยวออกไปทางด้านนอกเดี๋ยว แล้วก็เห็นเขามีอันนั้นขายด้วยเป็นปูนอ่ะเป็นปูนเหมือนเป็นแผ่นเป็นแบบแผ่นเป็นปูนแล้วก็เอาปูนแดงอะไรเงี้ยที่เคี้ยวอ่ะเคี้ยวหมากอ่ะเขาขายเป็นคำเป็นคำด้วยเออแปลกดี <laughs> อันนี้คือมาหาข้าวกินนะก็เลยเดินเข้าตลาดกะว่าจะมาหาร้าน ข้าวอะไรนี้แต่ว่าในนี้จะมีแบบพวกเป็นของใช้เป็นเสื้อผ้า <laughs> ส่วนมากข้าวจะไม่มีอันนี้ซอยนี้ปะที่เราเข้า อ๋อนี่เนี่ยเดี๋ยวลองเข้าซอยนี้ดู เฮ้ยร้านขนมหวาน โอ้โหขนมหวานเยอะมาก เนอะเราต้องไปตรงนู้นปะ ก็มีแต่ขนม นู่นไงนู่นไง มีของขายเต็มเลย นี่ก็เป็นแบบ อาหาร ของใช้ทั่วไปแต่ว่า หาข้าวอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย อ๋อแต่เขาไม่มีร้านข้าวอ่ะ เป็นตลาดสด อ๋อนี่มีแบบ อ๋อมันจะออกไปตรงนู้นหรือเปล่าข้างหน้าพอเราเดินไปมันก็ไปทะลุกับคลองไง เออโอ้ยมีแตงมีอะไรอย่างงี้ด้วย โอ้น้องแมวด้านไหน อันนี้อาหาร เนี่ยเดินเดินยาวๆไปเลย เดินยาว ปลาทูสี่สี่ อ๋อไม่ใช่ว่าแบบเดินไปปุ๊บคือเป็นตรงคลอง พระโขนงเลยหรือเปล่าน่าจะใช่อ่ะ ที่เราเดินไปแล้วก็มันติดกับคลองอ่ะ ครั้งก่อนหน้าก็คือเดินมาเล่นอาหารทะเลนี่มีแบบ อ๋อมีของสดของอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ผักก็มีเนี่ยทุกคนเยอะแยะเลย อ๋อตรงนู้นถ้าเราเดินไปอ่ะมันจะเป็นคลองพระโขนงนะครับแต่ว่าเราจะออกมาด้านนอกอุ๊ปลา ปลาตัวใหญ่มาก อันนี้เป็นแบบโซนของสดแล้วเนี่ย อุ้ยปลาตัวใหญ่มาก ผักผลไม้ เป็นพืชผักผลไม้ อ๋อ อันนี้เรามาตอนนี้ถ้ามาตอนเช้านี่คือน่าจะคึกคักคึกครื้นก็น่าดูเลยเนาะ แต่ว่าตอนนี้คือมาตอนค่ำแล้วไง เอ๊ะเราจะไปทางไหนดี ไปซ้ายหรือขวา ถ้าขวาก็ทางอ๋ออันนี้มันไม่มีที่ไปปะ อันนี้เป็นอาหารทะเลเนี่ยใครอยากได้อาหารทะเลก็มาทางนี้ได้ อยู่ไม่ไกลจากรถไฟฟ้านะทุกคนก็ถ้าใครจะมาแบบว่าซื้อของก็แบบเดินมาได้เลยอันนี้10 บาท กล้วย30มีมะม่วงเล็กด้วยแต่ว่าเราจะไปที่อื่นต่อเราจะแบบไปเดินเล่นงานที่อื่นต่อ <laughs> แล้วก็เลยแบบอาจจะไม่ได้ซื้ออะไรเงี้ยอุ้ยเนี่ยผักถูกมาก10 บาทเอง10 บาท15 บาท20 บาท อ่ะเดิน เล่นๆนู้น อุ้ยมีกล้วยอุ้ยกล้วยแปลกๆก็เยอะอยู่นั่นน่ะ โอ้ กล้วยน่าสนใจ ขนม มะพร้าว50นะครับอุ้ยนี่ เดินยาวๆเลย อุ้ย ผัก ส่วนมากก็จะเป็นร้านผักร้านของใช้ไข่ถุงละ50อ่ะมีไก่มีอะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนี้เลยทุกคนในนี้อาจจะไม่ได้มีแบบร้านข้าวร้านอะไรเยอะเนาะ อ๋อฝั่งนี้จะเป็นแบบ ร้านนี้ฝั่งนี้เป็นแบบ ร้านไทยปกติหรือเปล่า อีกฝั่งนึงอ่ะถ้าเข้ามาแล้วเลี้ยวซ้ายไปด้านนู้นนะรู้สึกจะมีแต่เพื่อนบ้าน แล้วก็จะมีอาหารแบบเพื่อนบ้านเยอะแยะเลย ขนม อ๋อมีขนุนด้วย กล้วยหวีละ50อุ้ยแต่มันยังไม่สุกไงแต่ว่ามันหวีละแค่50 บาทเพราะถ้าไปซื้อที่อื่นก็70 60 70อะไรเงี้ยนะ ก็มีบางอย่างอาหารน้องหมาน้องแมว <laughs> ถุงละ40มันก็มีบางอย่างที่ถูกบางอย่างที่ก็อาจจะไม่ได้ถูกจากที่อื่นมากนะมันก็เป็นแบบตลาดทั่วๆไป อ่ะประมาณนี้แหละทุกคน ของขายเยอะเชียว นี่อันนี้ก็มี มะ มะม่วง โอ้แต่ที่นี่เขาขายกล้วยเยอะเนาะ ขายกล้วยเยอะเหมือนกันเนาะ อันนี้40เนี่ยเขาทำส่วนมากเขาทำเป็นจานเป็นจาน ทำเป็นจานเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ ผักพืชผักผลไม้ ออกประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราจะเดินออกไปด้านนอกกัน นี่อันนี้คือเป็นทางเข้าตลาดนะครับ ถ้าใครมาก็ ลง รถไฟฟ้า <laughs> ก็เดินมาหน่อยหนึ่ง หรือถ้าแบบมารถเมล์ก็เหมือนที่เราพาแบบเดินดูตอนแรก บรรยากาศ อู้รถไฟฟ้าผ่าน อาจจะต้องไปหาข้าวกินแบบ ข้างนอกแทนเนี่ยเดี๋ยวไปลองเดินดูด้านนอกแต่กล้วยน่าซื้อมากเลย นี่แถวนี้จะมีหรือเปล่านะ ร้าน ของกินนะ โอ้โห นะ อ๋ออันนี้ก็เป็นคาเฟ่อุ้ยคาเฟ่แมว คาเฟ่แมวเหรอ อู้ตรงนู้นเหมือนจะไม่มีแล้วนะ <laughs> มันเหมือนมันจะเป็นตลาดทั่วไปแล้วนะโอ้ยนี่ไง ร้านจักสานนะฮะ ร้านจักสานร้านของใช้ ร้านอะไร เออ นี่ อ๋อหมดแล้วประมาณนี้แหละทุกคน อ๋อนี่เขาก็จะมีแบบ ประมาณนี้นี่ขายของขายอะไร ตลาดอ่อนนุช ขายสินค้าอ๋อแต่ก่อนน่ะเขาทำแบบ แต่ก่อนเขาทำ หลายอย่างนะ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าท่าเรือจะไปแล้วเนี่ยอ๋อนี่ไงเขาทำท่าเรือใหม่ อืมประมาณนี้แหละทุกคน สุดยอด สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ซันอยู่ที่คลองพระโขนงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ท่าน้ำนะของคลองพระโขนงนะ อยู่ติดกับตลาดพระโขนงเลยนะครับเนี่ยด้านขวามือของเรา อันนี้ก็จะเป็นแบบคลองพระโขนงนี่ฝั่งนี้มีสะพานข้าม ตรงนู้นเขากำลังก่อสร้างอยู่นะ ท่าเรือสถานีพระโขนงเนี่ยนะครับ แล้วก็มีรถไฟฟ้าวิ่งผ่านอยู่ตอนนี้เห็นไหม คือถ้าจากตรงนี้ไปเดินไปอ่อนนุชจะไม่ไกลแล้วนะครับ เดินไป Bts อ่อนนุชได้ แต่ว่าถ้าเดินย้อนกลับไปที่พระโขนงอาจจะไกล <laughs> อันนี้นี่มีการก่อสร้างกำลังแบบ ดุดน้องดุดน้ำอะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าตอนนี้คือที่นี่ก็ไม่มีเรือนะไม่ได้มีเรือ ไม่เหมือนมันจะไม่ได้มีเรือแบบบริการอะไรขนาดนั้นนะจะเป็นเรือหางยาว เดี๋ยวพาไปดูด้านบน เอ๊ะ พูดทำไมแต่ว่าเราก็สงสัยเนาะแถวนี้แถวพระโขนงตรงเนี้ย คนแขกเยอะมาก ในตลาดพระโขนงคือมีแต่คนแขกเต็มเลยอ่ะ คนแขกเขามาอยู่พระโขนงกันเยอะเหรอ เดี๋ยวเราเดิน ไปด้านนี้ เดินไปทางนี้ วันนี้มาดูการก่อสร้างนี่ จะทำเป็นสวนสาธารณะหรืออะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า ดู อันนั้นคือกำลังทำอยู่แล้วก็กำลังดูดน้ำออกมา อ๋อแต่จริงทำแบบนี้ดีนะเนี่ยทำเป็นทางเดินริมคลอง ยาวๆไปเพราะว่าคลองพระโขนงอ่ะก็บรรยากาศก็ดีอยู่นะ สามารถเดินเล่นเดินอะไรได้อยู่ ให้ดูบรรยากาศ ด้านนี้ เมื่อก่อนนะท่าเรือเขาจะไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ เมื่อก่อนท่าเรืออยู่ตรงข้างๆแหละแต่ว่าแบบก็จะแบบเล็กๆเป็นไม้ๆเก่าๆตอนนี้ก็คือสร้างใหม่แล้วก็จะสร้างแบบสวยงาม ไป เดิน เดินยาวๆ มาดูด้านนี้ โอ้ บรรยากาศนะฮะ งานก่อสร้างไปเดี๋ยวเรา ลงไปทางนี้ โอ้นี่เป็นทางเดิน อันนี้คือเรามาจากตลาดพระโขนงนะครับ แล้วก็ เดินมาทางนี้นะฮะ ไป โอ้ย อ๋อด้านนี้เขามีเป็นแบบ feel ร้านขายของเล็กๆน้อยๆอยู่นะ เดินลัดออกมาจาก ตลาดพระโขนงนะครับ นี่ซันเดินเล่นมาจาก BTS พระโขนงเลยนะยาวมาถึงนี้เลย มีรับเลี่ยมพระด้วย ลองเดินดูสิ ว่ามีอะไรอีกนะฮะ หมดแล้ว หมดแล้วอันนี้เป็นรถ สองแถวที่จะไปทางที่ต่างๆ